สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาลงอีเวนต์ EX Stage 9 หรือ อีเวนต์ระดับ Extreme ด่าน 9 ของ เกม Evertale นะ อีเวนต์ของราชาอาเธอร์เลสไพอะไรนี่นะ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะช่างมันนะ จุดสำคัญมันไม่ใช่ตรงนั้นนะครับ จุดสำคัญในการเล่นนี้นะครับ คือผมจะเอาดากิเน่มาใช้นะ ก็ใช้ลิงมันไม่ผ่านง่ายๆนะ ผมก็เลยจะเลื่อนหาดากิเน่จนเจอแล้วกันนะ ก็ขอเป็นเวลตันได้เลยก็จะดีมากนะ ถ้าเกิดว่าเวลตัน 200 ก็แปลว่าเขาปลด limit break มาเยอะพอนะ ซึ่งมันจะดีมากๆนะครับ ก็ไม่รู้จะเลื่อนเจอเมื่อไหร่นะ สักครู่แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ยังเจออยู่เลยนะ อยู่ๆก็หายไป โอเคเจอแล้ว มา คนเดิมแน่เลยเนี่ยจำ item ได้อยู่นะ ผมไม่ได้ปั้น item วันนั้นเท่าไหร่เอาไว้ยังมันไม่ครบนะ เริ่มมาแล้วก็มาลิง
心外心の術。
กดแยกร่างเลยนะครับ ตีแรงไปมันก็ไม่ตุยอยู่ดีอะนะไอตัวแบบนี้
行くのだ。
ตัวขี้โกงนะเนี่ยตีไปเรื่อยมันก็กลับมาเต็มอะ
遅いのだ。見せてあげる。
นะ meta ขี้โกง meta ทีมธาตุไฟขี้โกงอยู่นะช่วงนี้
ほらほら。
เก
これが絶望。
มกาชาที่เปิดมาตั้ง5 ปีมันก็ประมาณแบบนี้นะ
燃えよ繁栄の火。
กดเรียกตัวเพื่อนมาเป็นดากินนี่ก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นครับ ผมจะเตะไอ้นี่ออกไปนะ
チェッチで。
แม่โอกาสชนะเราจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยเตะตัวที่เป็นภัยกับเรามากที่สุดออกไป
我が意向を示せ。
มันเกะกะตรงที่มันเป็นตัวกาดนะ เราจะตีตัวอื่นไม่ได้เลย ถ้ามันยังอยู่ ไปตีลิปโป้ก่อนนะครับ
たしなみなさい。
ตาที่แล้วผมตีกิลกาเมสเราตีกิลกาเมสมันยังล้มกิลกาเมสไม่ได้อะนะ
構って使われろ。
ก็เลยตอนนี้ก็เลยมาเน้นตีลิปโป้ก่อนในตานี้นะ
蹂躙してやろう。
โอ้โห จะล่วงแล้วนะ
ほらほら。
ตัวกาดเรายังทนไหวครับ
楽しみなさい。
ทนไหว ทนไหว
ほらほら。
ยืนอยู่แลนสล็อตยืนอยู่ใน
これが絶望。
แลนสล็อตยังทนได้อยู่ครับ ตีบ้าอะไรนักหนาไม่รู้เนี่ย เห็นไหมความขี้โกงด่านมันทำค่า PU เราเพิ่มไปตั้งขนาดนั้นแล้วแทบจะไม่ได้ตีเลย
力を貸
โอเคดากินนี่ได้ลงมาแล้วนะครับ เพราะจีนี่ล่วงไปแล้วนะแหม่ยืนเฉยๆอยู่ๆก็โดนเป่าล่วงไปเลย
魔女の剣を受けなさい。
ลงมาฟันสวนใส่ในตัว
痛いの？
ดากินนี่คือถ้าคุณเธอลงมาสู้นี่คือตาคุณเธอได้ตีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลงมาคือได้ตีก่อนเลย
いいわね。
แถมมี
楽しみなさい。
ความสามารถได้รับ stat steal ด้วยนะครับ เป็นตัวที่เหมาะกับไอ้พวก รับมือพวกตัวแบบนี้จริงๆ ถ้าผมตีเนี่ยไอ้ตัวลิปปูนี่มันจะร่วงไหมเนี่ย มาถ้าอยากรู้เราก็ต้องอ่านความสามารถมันนะ ติดเผาอยู่ แล้วก็มีโล่ไฟนะ ช่วยลด damage ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า ฮะ จะรอด โดยที่เลือดเหลือ1เหรอ โอ้โห อย่างนี้ก็น่าจะรอดอยู่ดีใช่ไหม โอ้ ลองตีดู
いかがです？
ถ้ามันรอดอยู่ดีก็
もう終わっちゃうの？
ไม่ต่าง มันล่วงไปแล้วนะ โอเค กลายเป็น <laughs> โทเค็นเราไปแล้ว ยอดเยี่ยมเลยนะ
このホムラは消させん。
これで王だ。
ทีนี้ก็เหลืออีก2ตัวอ้าวโดนท่าตีทะลุความสามารถนะครับความสามารถ
痛いのは嬉しいはずなのに。
หลังโดนตีของแลนสล็อตผมเลยไม่ทำงานนะโดนตีร่วงไปเลยนะครับไม่แย่จริงๆเลย เอาล่ะนะครับตอนนี้เราก็มีลิงอยู่ในสนาม2ตัวแล้วนะชาวไซย่าของเราก็จะรุมตบเขานะได้เวลาแล้วพวกลิงกัง
戦うの。
ตบมันเลย เฮ้อ ยังไงตอนนี้มันก็ติดพิษแล้วโอกาส
虚空より全てを呪え。王たる私が負けるなど。
โอ้ อ้าวล่วง นี่ดากินนี่ของผมนะ
その首ちょうだい。
มาตีเฮ้ย ตัวกา2ตัวนี่หว่า โอ้โหติดไฟเผาอยู่โดนเผาอย่างแย่
神を怒らせましたね。
民たちよ、
ไอเทมนั้นผมไม่ได้ปั้นน่ะเสียดายมากยังมีของไม่พอปั้นเท่าไหร่เลย
すまない。
逃げればよか。
เหมาะกับคุณเธอที่สุดแล้วเนี่ย มาท่าตีประจำตัวของเธอตัวกาต้อง2 ตัว
その首ちょうだい。
แม่ อย่างนี้ก็ตีตัวอื่นไม่ได้เลยตัวกาด ระดับ SSR ยืนต้อง2ตัวถ้าตี
力不足でしたわ。
ตัว2ตัวก็ไม่โดนต้องตีหมู่4ตัวไปเลยนะ ถ้าตีนี้ไปเลยมันตีไม่เข้าเหลือแต่ ลิง โอ้มันจะตีมาแล้ว
身が焦げるほどうまいの。
ก็
うん。
ถ้ามันตีมาก็หวังว่าดาร์กจินนี่จะโดนนะดาร์กจินนี่ถ้าโดนไปก็กลับเข้าทีมได้ยกเว้นจะเป็นท่าปิดของกิลกาเมสซึ่งกิลกาเมสก็ล่วงไปแล้วนะก็ไม่น่าจะมีตัวไหนที่ล้มกิลกาเมสได้แล้วมั้งหรืออาจจะมีโมเดลมั้งหรือไม่ก็ตัวนี้ผมจำความสามารถไม่ได้ทุกตัวนะเกมแบบนี้นะเกมกาชาสม
覚醒したわ。私が最強働きなさい。私が最強。
เกมกาชามันก็มีความนรกแตกสมกับเกมมันนะที่ความสามารถตัวมันที่ขี้โกงนะครับขึ้นอยู่กับแนวขึ้นอยู่กับ gameplay การเล่นของมันด้วยนะซ
炎よ、回れ。<laughs> 楽しかったぞ。
景色、
ึ่งเกมนี้มันก็
美しいな。
ทำให้หัวร้อนได้มากพอตัวที่แบบ เราต้องพยายามคิดให้มากระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย โดน
私に力を。
steal หายไปอีกตีผมไม่ร่วงมาเผาใส่ผมอีก
もっと面白くしよう。
คืนชีพขึ้นมาด้วยความสามารถไอ้ทีมนี้มันทีมไฟแทบทุกตัวเลยมีไอ้ตัวสุดท้ายที่เป็นตัว นะตัว
無駄だよ。
สายหลับตัวหนึ่ง
私らの痛みを知れ。
โดนตีหมู่
いつもの
ร่วงไปหมดเลยไหมเนี่ยเอาร่วงไปหมดเลยเจอท่าขี้โกงของมอเดตเล่นไปนะก็ ถ้าเกิดว่าล้มมอเดตได้ก่อนก็คงจะรอดแล้วมั้งเนี่ย
一文字。
แม่แต่ถ้าตีหมู่มอเดตมัน ตีตัดจบหมดไปเลยซะอย่างนั้นนะ
もっと面白くしよう。
วิธีสวนมันแค่ดากินนี่อ่ะเพราะว่าลิงมันก็โดน stun จนไม่ได้ตีเลยหรือไม่ได้ตีไปก็ตีไม่ร่วงนะเนี่ยตัวการ์ดมันก็ติดอยู่แบบนี้นะซึ่ง
無駄だよ。
力を。
ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะผ่านด่านมานี้ได้เมื่อไหร่นะแต่ที่ผมคิด
なんかすごいな。
ได้ลองมามันก็ได้วิธีประมาณนี้นะถ้าเกิดว่า มัน ผ่านไม่ได้ก็คงจะต้องตัดใจจากการเล่นด่านแบบนี้นะเกมกาชาก็ทำมาแบบนี้นะ
アタック。はあ。おい。
ที่มันจะมีบางด่านที่เราต้องใช้ตัวเฉพาะตัวมากเกินไปจนเราผ่านไม่ได้หรืออะไรแบบนั้นนะก็มันช่วยไม่ได้จริงๆนะแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคนออกแบบเกมด้วยนะว่ามันได้ลองเล่นจริงๆแค่ไหนอะนะ
炎回れ。行くぞ。情熱の太刀、
ถ้าเกิดว่ามันลองเล่นจริงๆแล้วมันแค่ดวงดีผ่านได้อะก็อุบาทเลยนะ
桜花の教団。騎士団の正義を見せるとき。
<laughs> คืออุบาทมากนะ
ウルトラ究極必殺
ถ้าต้องพึ่งดวงถึงจะผ่านได้เท่านั้นน่ะ นะ แต่เท่าที่เห็นตอนนี้ก็ดูจะไม่มีวิธีอะไรตีสวนกลับมันจริงๆแล้วนะ
炎回れ。許さないわ。
ก็ที่เหลือผมมันตีแทบไม่ได้เลยแถมตีไปก็ตีล้มศัตรูไม่ได้อยู่ดีอะนะเนี่ย
悲惨結語。
<laughs> โอ้โหอย่างโกงเลยเนี่ยนะเมตาธาตุไฟ เพิ่ม turn ให้ตัวเองให้ได้ตีเรื่อยๆแล้วก็ stun ศัตรูไปเรื่อยๆนะโหตีอย่างแรงไง
こんなのは
แถม ตัวกาดนี่ก็ฟื้นเลือดสกลับมาเต็มเหมือนตีไม่เข้าเลยนะโอ้โห แย่จริงๆเลยอะ
終わりね。
แบบนี้ก็คงช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะก็ตาดีก็คงได้แค่นี้นะรอบนี้ก็คงต้องลองเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านนะอีกบางด่านก็ประมาณนี้ละมั้งแต่ปกติเราจะไปติดกันที่ด่าน10 นะถ้าด่าน9 ติดแบบนี้นี่ผมว่าผมก็คงผ่านด่าน10ไม่ได้นะสำหรับ
覚悟はできていた。行くぞ。情熱の太刀、桜花の教団。
อีเวนต์นี้นะด่านอื่นผมก็พอผ่านได้นะมันขึ้นอยู่กับ
従前だ。
meta ของด่านมาด้วยว่าให้เราใช้อะไรอะท่านี้โดน2ตัวใช่ไหมตีไอ้นี่ไหม
これだな。はあ。
แบบนี้ก็
炎
ผมบอกได้เลยว่ายังไงก็แพ้อยู่ดีนะเพราะว่าตัวสุดท้ายของมันเนี่ยมันจะ
回れ。ようこそ信長じゃ。
ทำให้เราหลับได้แม้จะมีกันสลีปนะกันสถานะเราแบบนี้ผมยังเห็นมันโดนหลับอยู่เลยในตาที่แล้วอ่ะนะ
騎士団の正義を見せるとき。
ช่วยไม่ได้จริงๆนะตานี้คงต้องปล่อยแพ้ไปอ่ะนะ แต่ก็ลองดูก่อนว่ามันได้แค่ไหนเท่าที่เห็นก็ดูไม่ได้อะไรเลยนะตีไปแค่แสนเดียวยังปั้นยากมากนะกว่าจะปั้นตัวตัวหนึ่งให้มาใช้ในด่านพันนี้ได้ก็คงประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
これだな。対策を練る。